ข้างหลังมองเห็นอยู่นะ โอ้โหโอ้โห กินอะไรอ่ะโอ้โหแสบตา อุ้ย
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข
อันตรายมากนะครับผู้ชมครับเหตุโรงงานน้ำแข็งระเบิดในพื้นที่ของบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับปรากฏว่าคุณผู้ชมตามคลิปนะครับผู้ใช้โซเชียลรายนี้เนี่ยมีการสัญจรคือนั่งรถโดยสารผ่านบริเวณจุดนั้นคือนั่งแท็กซี่ปรากฏว่าไอสารแอมโมเนียที่รั่วไหลครับมันซึมเข้ามาในรถแท็กซี่ครับคุณผู้ชมที่สำคัญคือมองทางไม่เห็นเลยนะครับเหมือนหมอกลงเหมือนไฟไหม้ตอนแรกเนี่ยเธอบอกว่าเธอคิดว่าไฟไหม้นะครับแต่ตอนแรกเนี่ยขับไปชนเสาไฟด้วยเพราะมองทางไม่เห็นนะครับพี่แท็กซี่ก็ถอยมาแล้วไปขับไปเรื่อยๆเริ่มมีอาการแสบตาครับแสบตาแสบจมูกครับแอมโมเนียถ้าสูดเข้าไปมากๆนะครับอาจจะถึงแก่ความตายเสียชีวิตได้นะครับคุณผู้ชมครับนะครับคือเรื่องของเรื่องคือโรงงานน้ำแข็งมันระเบิดนะครับทำให้ไอสารแอมโมเนียเนี่ยมันรั่วไหลและซึมเข้ามาในรถโดยสารของผู้ใช้โซเชียลรายนี้ครับคุณผู้ชม ไอจามเรียกได้ว่าเกือบเอาชีวิตไม่รอดครับ
กลับอ่ะ
เอ้า
พี่หันหลังกลับไม่ดีเหรอ
ชิบหายแล้ว มองอะไรไม่เห็น
พี่มันอันตรายนะ
โอ้มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องลงหรอก อุ้ยอุ้ย ไฟไหม้อะไรอ่ะอันนี้เสานี่ ผมมองไม่เห็นเลยอ่ะ ตายละไหม้ตรงไหนเนี่ย โห เวรกรรม
ลองไปกันก่อน
สวยจัด
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือแล้วเลี้ยวขวา
กลิ่นอะไรอ่ะ
มันไปอยู่พี่
เริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว
ดีนะจริง
กลิ่นอะไรอ่ะ
มันเข้ากันในรถไง
ข้างหลังมองเห็นอยู่นะ โอ้โหโอ้โหกลิ่นอะไรอ่ะโอ้โหแสบตา อุ้ย
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข 3240 อีก 1.5 กิโลเมตร
กินอะไรอ่ะ อุ้ยแสบตา มันคือกลิ่นอะไรอ่ะ
นี่นะครับหลังจากที่มันมีการระเบิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็เร่งอพยพประชาชนบ้านเรือนที่บริเวณละแวกใกล้เคียงนะครับให้ออกจากพื้นที่ไปนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับขณะนี้เนี่ยก็น่าจะสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกตินะครับคุณผู้ชมครับเพราะมันอันตรายจริงๆนะครับเนี่ยครับคือคนที่สูดดมเข้าไปเนี่ยอาจจะต้องไปพบแพทย์นะครับ thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตาม thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ